ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งครับ วันนี้ ISUZU เดินหน้าจัดการแข่งขันทักษะการขายและการบริการหลังการขายประจำปี 2567 ครับ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความพึงพอใจแก่ลูกค้า โดยการแข่งขันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นตามมาตรฐานการปฏิบัติงานสำหรับรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับ มีเจ้าหน้าที่ผ่านเข้ารอบทั้งสิ้น 107 คน จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 617 คน ผู้เข้าแข่งขันต้องผ่านการทดสอบอย่างเข้มข้นตามมาตรฐานการปฏิบัติงาน และทุกด้านในเรื่องของการแข่งขัน ล้วนแต่มีส่วนสำคัญเพื่อเพิ่มศักยภาพในการขายและการบริการหลังการขาย โดยมีคณาจารย์สถาบันการศึกษาชั้นนำครับ ให้เกียรติร่วมเป็นกรรมการตัดสินในครั้งนี้ด้วย
ก็ก่อนหน้านี้หรือระหว่างการแข่งขันก่อนหน้านี้ครับก็มีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมข้อมูลแล้วก็ซักซ้อมบ้างครับเอานำมาทบทวนแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ แล้วก็เตรียมข้อมูลมาแข่งขันวันนี้ครับระหว่างการแข่งขันก็มีการทดสอบสถานการณ์ที่เจอลูกค้าจริง แล้วก็เจอปัญหาจริง เราก็นำ solution หรือแนวทางที่เรามีครับนำเข้ามาแก้ไข
เหมือนอย่างผมนะครับ เข้ามาหลายรอบแล้ว แต่ก็ ผมไม่ท้อนะครับ ก็พยายามนะครับ เราล้มเราก็ลุกขึ้นใหม่ พยายามใหม่นะฮะสักวันเนี่ย จะประสบความสำเร็จได้ครับ